ตัวนี้เป็น Hybrid On Off Grid นะครับ ใช้แผงไป 12 แผงนะครับ ประมาณ 7,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ อินเวอร์เตอร์เป็นตัว 6,000 นะครับ ดึงแผงมาที่ 6,700 ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็แดดค่อนข้างที่จะดีหน่อยนะครับ อันนี้เป็น Hybrid On Off Grid นะครับ นี่งานติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นของ Maxsky นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ 6K นะครับแบตเตอรี่ 16K นะครับ ติดตั้งมีระบบสำรองไฟด้วยนะครับนี้ กำลังชาร์จอยู่นะครับ ชาร์จอยู่ประมาณ 40 กว่าแอมป์นะครับ บ้านลูกค้าเป็นร้านค้านะครับ มีพวกตู้แช่ มีแอร์ประมาณนี้นะครับ ใช้โหลดกลางวันก็อยู่ประมาณสัก 3,000 นะครับ 3,000 กว่าแล้วแต่ช่วง นะครับ ถ้าช่วงไหนที่ ฝนตกนะครับ ก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไป feed ในฝั่ง on grid ช่วยนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะมีสวิตช์นะครับ DC สวิตช์ข้างเครื่องแบบนี้ นะครับ ตู้ combiner นะครับ มีฝั่ง DC นะครับ2 string มี ATS สลับไฟนะครับ มีเบรกเกอร์ในฝั่ง backup นะครับ แล้วก็ฝั่ง on grid ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ main ที่มาจากการไฟฟ้านะครับ เป็นตู้หลักนะครับ ก็ไฟจากการไฟฟ้าก็เข้าไปที่ตัว ATS นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตู้ backup นะครับ เราจะ backup ทั้งหลังนะครับ backup ทั้งหลังครับ ไฟตกไฟดับก็คือ backup ทั้งหลังเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นแผง 585 วัตต์ของ GCL นะครับ เป็นแผง tier 1แผง 2 หน้านะครับ เราใช้ทั้งหมด 12 แผงนะครับทำเป็น2 string นะ string ละ 6 แผง